สวัสดีครับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเล่าเรื่องผ่านเลนครับ วันนี้พามาไกลหน่อยครับ มาถึงจังหวัดสระบุรีเลย ที่นี่คือวัด พุทธแสงธรรมครับ วัดเด่นวัดดังวัดหนึ่งของจังหวัดสระบุรีครับ ขึ้นชื่อเรื่องการก่อสร้าง และก็สถาปัตยกรรมที่โดดเด่นไม่เหมือนใครครับ ด้วยพื้นที่ประมาณ สามร้อย กว่าไร่ครับ เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวและผู้คนที่ชอบไหว้พระนะครับ ที่นี่จึงเป็นวัดหนึ่งที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว และก็ ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมานะครับ อยู่ริมถนนพหลโยธินครับ ก่อนถึงสระบุรีครับ จุดแรกที่ผมพามาชมก็คือ มหาวิหารทรงบาทคว่ำครับ โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมาก ความสูงก็ไม่น่าจะต่ำกว่า ห้าสิบ เมตร ความกว้างนี่กว้างมากๆเลยนะครับ อยู่ที่ น่าจะเป็นร้อยเมตรนะครับ ถ้าผมคาด ไม่ผิดนะฮะ โครงสร้างของมหาวิหารเป็นโครงสร้างเหล็กครับ คลุมด้วยโลหะสีเงินแวววาว โอ้โห ยิ่งใหญ่มากๆครับ ตรงกลางก็ประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่ อยู่ตรงกลางเลยครับ น่าจะเป็นจุดศูนย์รวมของทุกสิ่งทุกอย่างภายในวัดพระพุทธแสงธรรมนะครับ เพราะพื้นที่อยู่ตรงนี้ไม่ต่ำกว่า สิบ ไร่ครับ ตรงนี้ถ้าสร้างเสร็จแล้วก็น่าจะเป็นศูนย์กลางของ ทุกสิ่งทุกอย่างในนี้นะครับ ภายในพื้นที่วัด สามร้อย ไร่ครับ โอ้โห อลังการมากๆเลย เดี๋ยวผมพาไปชมรอบๆนะครับ รอบๆก็จะเป็น กำแพงที่ ล้อมรอบอยู่ ภายในกำแพงก็จะมี ซุ้มครับ เหมือนเป็นซุ้ม ที่เตรียมทำเตรียมไว้สำหรับนำพระพุทธรูป ไปประดิษฐานครับ เดี๋ยวเราจะได้ออกไปชมกันนะครับ นี่เป็นจุดแรกครับที่ผมพามาชม ใครที่มาที่นี่ต้องมีรถส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ถึงจะเข้ามาได้นะครับ ไม่งั้น ใช้เวลานานมากนะครับ เดินตั้งแต่ ทางเข้ามาจนถึง พื้นที่ของอาคารที่เป็น บาท คว่ำนี่ก็โหไกลมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปดู เอ่อ รอบๆระเบียงครับ มีอะไรบ้าง กำลังมีการก่อสร้าง กำลังมีการ สร้างกันอยู่นะครับ ก็เป็น การทำไว้เพื่อนำพระพุทธรูปนะครับมาประดิษฐาน โอ้โหยิ่งใหญ่มากๆครับ พื้นที่ตรงนี้มองด้วยตานี้ไม่ต่ำกว่าสิบไร่นะครับ เฉพาะอาคารที่เป็นบาทคว่ำเนี่ยครับ เด่นมากๆครับ มองออกมาจากถนน ถนนใหญ่นะครับ เห็นเด่นมากๆเลยครับ เป็นจุดศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่างภายในวัดพุทธแสงธรรมเลยครับ นี่คือจุดแรกที่ผมพามาชมนะครับ เดี๋ยวพาไปชมโบสถ์ไม้แดงครับ ที่นั่นก็งดงามเช่นเดียวกันครับ จุดที่สองคือโบสถ์ไม้แดงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปที่นั่นต้องไปด้วยรถเท่านั้นนะครับ เพราะไกลมากๆนะครับ วัดพุทธแสงธรรมนะครับ อยู่ที่อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีนะครับ ก่อนเข้าจังหวัดสระบุรี อยู่ทางด้านซ้ายมือครับ ก่อนถึงเลี่ยงเมืองประมาณ สองกิโลนะครับ เลี่ยงเมืองที่จะไปลพบุรี จะไปเพชรบูรณ์นะครับ ที่เราจะเลี้ยวขวาไปนครราชสีมาครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือ วัดพุทธแสงธรรมก่อสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและมีความร่มรื่นมากๆครับ ใครมาที่นี่สามารถมาปฏิบัติธรรมได้นะครับ ผมสอบถามจากเจ้าหน้าที่แล้วไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลย เพียงแต่เราจะต้องอารู้กฎรู้ระเบียบของที่นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันครับ โบสถ์ไม้แดงที่หลายๆคนเคยมาแล้วบอกกันว่าที่นี่งดงามมากครับ พระอุโบสถ ด้านบนน่าจะเป็นโลหะนะครับ น่าจะเป็นสแตนเลสนะครับ เป็นโลหะแน่ๆเลยครับ ที่เห็นวาววับสวยงามจริงๆครับ เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันนะครับ โบสถ์ไม้แดง ไม้แดงน่าจะเป็นส่วนที่ตกแต่งอยู่ด้านในครับ พอได้เห็นโอ้โห อลังการยิ่งใหญ่มากๆครับ เป็นโบสถ์ที่ใหญ่มากๆ จุดเด่นก็คงอยู่ที่พระพุทธรูปครับ ด้านซ้ายด้านขวาก็จะมีสังฆทานนะครับ มีดอกไม้ธูปเทียนให้บูชาด้วย มาถึงแล้วเดี๋ยวเราไปกราบพระกันครับ กราบพระเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมพาไปชมสถาปัตยกรรมการก่อสร้างโบสถ์ไม้แดงแห่งนี้ครับ งดงามแปลกตาไม่เหมือนใครครับ มีกระเบื้องเคลือบนะครับ ประดับตกแต่งไปกับ โลหะ น่าจะเป็นสแตนเลสครับ มีเอกลักษณ์มากๆ โดดเด่น แปลกตาไม่เหมือนที่ใดเลยครับ สวยงามจริงๆครับ เดี๋ยวผมพาไปชมจุดอื่นกันต่อนะครับ ออกจากจุดที่สองก็คือโบสถ์ไม้แดงมาที่จุดที่สาม ด้านหน้าก็เป็นโรงทานครับ เป็นการก่อสร้างที่โดดเด่นแปลกตาไม่เหมือนใครครับ แต่ผมจะมาที่นี่ครับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับ ซึ่งอยู่ทางด้านขวามือที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ จอดรถเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในนะครับ ด้านล่างเป็นสถานที่พักของผู้ที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันครับ สะอาดสะอ้านมากๆ เงียบสงบ กว้างขวางมากเลยครับ เหมาะมากๆนะฮะ สำหรับใครที่ชอบปฏิบัติธรรมครับ กว้างขวางมากเลย แล้วมีความสะอาดสะอ้านครับ เงียบมากๆเลยครับ เพราะพื้นที่ สามร้อย กว่าไร่เนี่ย โอ้โห เป็นพื้นที่เหมาะกับการปฏิบัติธรรม ใครที่ชอบปฏิบัติธรรม ใครที่ชอบทำบุญ แนะนำเลยครับที่นี่ สำหรับผู้ที่ชอบปฏิบัติธรรมนะครับ แนะนำให้มาที่นี่เลยครับ สะอาดสะอ้านมากๆ ห้องน้ำห้องท่าที่จอดรถนะครับ เพียงพอ รอรับ นักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวชมกันที่นี่นะครับ ใครที่ชอบทำบุญนะครับ หรือไม่ก็เดินทางจะขึ้นไปทางเพชรบูรณ์ ไปทางภาคอีสานนะครับ แนะนำให้แวะมาได้เลยครับ พื้นที่กว้างขวางจอดรถสบายครับ สำหรับใครที่มาที่นี่นะครับ แนะนำให้นำรถส่วนตัวมานะครับ ที่จอดรถสะดวกสบายกว้างขวางมากๆ ห้องน้ำห้องท่าเยอะแยะมากมายครับ พื้นที่สะอาดสะอ้าน สามร้อย กว่าไร่ โห อลังการสุดๆครับ ตอนนี้ม- มหาวิหารกำลังมีการก่อสร้างอยู่นะครับ สำหรับใครที่อยากทำบุญนะครับ ร่วมกันสร้างวัดสร้างวาก็มาที่นี่ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยไว้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ